ជម្រាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เรามาดูเนื้อหาในเรื่องของการฝึกอ่านภาษาเขมรนะครับ ในส่วนមេរៀន 71 นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกันนะครับ សត្វនៅប្រទេសខ្មែរ ខ្មែរចូលចិត្តចិញ្ចឹមសត្វណាស់ គេចិញ្ចឹមជ្រូក មាន់ ទា នៅតាមផ្ទះ ដើម្បីធ្វើជាអាហារ ចំណែកកសិករយើងចិញ្ចឹមគោ ក្របី សម្រាប់អូសរទេះ និងទាញនង្គ័ល គេប្រើសេះធ្វើជាជំនិះ បានលឿនទាន់ចិត្ត គេចិញ្ចឹមឆ្កែសម្រាប់ឲ្យចាំផ្ទះ និងចិញ្ចឹមឆ្មាសម្រាប់ឲ្យចាប់កណ្ដុរ នៅក្នុងបឹង ត្រពាំង ស្ទឹង ទន្លេ សមុទ្រ មានត្រី អណ្ដើក កន្ធាយ ក្តាម ខ្យង បង្កង ក្រពើជាច្រើន នៅក្នុងព្រៃមានសត្វច្រើនណាស់ មានសត្វច្រើនណាស់ដែរ សត្វទាំងនោះរស់នៅជាហ្វូងៗ ដូចជាទន្សង ឈ្លូស រមៀង ក្តាន់ ដំរី ខ្លា ជាដើម ครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดนะครับ អត្ថបទก็คือบทความนะครับ សត្វก็คือสัตว์นั่นเองนะครับ នៅប្រទេសខ្មែរนะครับ ที่ประเทศเขมรหรือในประเทศเขมรก็ได้นะครับ នៅ ខ្មែរចូលចិត្តចិញ្ចឹមសត្វ เขมรชอบเลี้ยงสัตว์นะ อย่างมากนะครับ គេចិញ្ចឹមជ្រូក พวกเขาเลี้ยงหมูนะครับ មាន់ ទា เป็ด ไก่ เป็ดนะครับ នៅតាមផ្ទះ อยู่ตามบ้านนะครับ ដើម្បីធ្វើជាអាហារ เพื่อทำเป็นอาหารนะครับ ចំណែកកសិករយើង สำหรับกสิกรหรือเกษตรกรเรานะครับ ចិញ្ចឹមគោ เลี้ยงวัว ក្របី ควายนะครับ សម្រាប់អូសរទេះ สำหรับลากเกวียนนะครับ និងទាញនង្គ័ល และดึงคันไถนะครับ នង្គ័លก็คือคันไถนั่นเองนะครับ แต่ไทยใช้ว่านางคันนะครับ ในพิธีจรดพระนางคันเนี่ยมันมาจากคำนี้ គេប្រើសេះนะครับ เขาใช้ม้า ធ្វើជាជំនិះ ทำเป็น ជំនិះก็คือเครื่องขี่นะครับ ซึ่งแปลว่าพาหนะนะครับ បានលឿនទាន់ចិត្តนะครับ ได้เร็วทันใจนะครับ គេចិញ្ចឹមឆ្កែ គេចិញ្ចឹមนะครับ ឆ្កែ เขาเลี้ยงหมานะครับ សម្រាប់ឲ្យចាំផ្ទះ สำหรับให้คอยอยู่ที่บ้านหรือเฝ้าบ้านนะครับ និងចិញ្ចឹមឆ្មា แล้วก็เลี้ยงแมวนะครับ សម្រាប់ឲ្យ สำหรับให้ចាប់កណ្ដុរ จับหนู នៅក្នុងបឹង อยู่ในบึงนะครับ ត្រពាំងก็บึงอีกแบบหนึ่งนั่นแหละนะครับ สตึง สตึงคือแม่น้ำเล็กๆนะครับ ទន្លេ คือแม่น้ำใหญ่ សមុទ្រ อันนี้คือทะเลที่เป็นน้ำเค็มเนี่ย ទន្លេเนี่ย เดี๋ยวนะ อธิบายนิดนึง ទន្លេนะครับ ในภาษาเขมรเนี่ย แปลว่าแม่น้ำนะครับ สมุทรก็คือทะเลนะครับ แต่ไทยใช้สอง เอาទន្លេเนี่ยมาใช้เป็นทะเลแทนนะครับ แล้วก็มีคำว่าแม่น้ำเป็นแม่น้ำของตัวเองนะครับ มันจะสลับกัน មានត្រី มีปลานะครับ អណ្ដើក เต่านะครับ កន្ធាយ คือตะพาบ ក្តាម ปู ខ្យង หอย បង្កង กุ้ง ក្រពើ จระเข้นะครับ ជាច្រើន เป็นอันมากนะครับ នៅក្នុងព្រៃนะครับ ในป่า មានសត្វច្រើនណាស់ มีสัตว์จำนวนมากนะครับ ដែរ ด้วยนะครับ មានសត្វច្រើនណាស់ដែរ សត្វទាំងនោះ สัตว์เหล่านั้นนะครับ រស់នៅជាហ្វូងហ្វូងนะครับ อยู่อาศัย ดำรงชีวิตเป็นฝูงๆนะครับ ដូចជាนะครับ ดังเช่นนะครับ ទន្សង ទន្សងก็เหมือนกับกวางนะครับ ទន្សង ឈ្លូស อันนี้คือฉลูเนาะ រមៀង สัตว์สามชนิดนี้นะมันเป็นพวกกวางพวกละมั่งนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าอะไรมันคืออะไรแน่นะ ถัดมาครับ กระดัน กระดันก็ด้วยเป็นสัตว์จำพวกกวางนะครับ ដំរីคือช้าง ខ្លាคือเสือนะครับ ជាដើម เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นជាដើមเหมือนในภาษาไทยนะ คือเป็นต้น ครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับ សូមអរគុណ សូមជម្រាបលាបាទ។